สวัสดีครับ ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายสบาย ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่า ที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถรับชมรับฟังได้แบบสบายๆ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของเครื่องดนตรีไทยในประเภทที่ 3 นั่นก็คือเครื่องดนตรีไทยประเภทดีด ซึ่งเครื่องดีดทุกอย่างจะต้องมีส่วนที่เป็นกระพุ้งเสียง บางทีก็เรียกว่ากะโหลก สำหรับทำให้เสียงนั้นที่ดีดออกมาก้องกังวานดังขึ้นอีก เครื่องดีดของไทยที่ใช้ในวงดนตรีแต่โบราณ เรียกว่าพิณ ซึ่งมาจากภาษาของชาวอินเดียที่ว่าวีนา ในสมัยหลังๆ ต่อมาถึงบัญญัติชื่อเป็นอย่างอื่น เรียกตามรูปร่างบ้าง ตามภาษาของชาติใกล้เคียงบ้าง เช่น กระจับปี่ ซึ่งมีกระพุ้งเสียงรูปแบน ด้านหน้าและด้านหลังกลมรี คล้ายรูปไข่ มีคันต่อยาวเรียวขึ้นไป ตอนปลายบานและงอนโค้งไปข้างหลังเรียกว่าทวน มีสายทำด้วยเอ็นหรือไหม4สาย ขึงผ่านหน้ากะโหลกตามคันขึ้นไปจนสุดถึงลูกบิด4อัน ผูกปลายสายอันละสาย มีนมติดตามคันทวนสำหรับกดสายลงไปติดกับสันนม ทำให้เกิดเสียงสูงต่ำตามที่ผู้บรรเลงต้องการ ผู้ดีดต้องนั่งพับเพียบทางขวา วางตัวกระจับปี่ลงตรงหน้าขาขวาของตน กดนิ้วตามสายด้วยมือซ้าย ดีดด้วยมือขวา รูปกระจับปี่ของไทยมีลักษณะดังภาพครับ ซึ่งเครื่องดีดของไทยนั้นที่ใช้กันอยู่แพร่หลายในปัจจุบันก็คือจะเข้ จะเข้เป็นเครื่องดีดที่วางนอนตามพื้นราบ ทำด้วยไม้ท่อนขุดเป็นโพรงภายใน ถ้าทำจากไม้แก่นขนุนนั้นจะถือว่าดีที่สุดครับ ด้านล่างมีกระดานแปะเป็นพื้นท้อง เจาะรูระบายอากาศพอสมควร มีเท้าตอนหัว4เท้า ตอนท้าย1เท้า รวมเป็น5เท้า มีสาย3สาย สายเอกซึ่งเป็นเสียงสูง กับสายกลางนั้นจะทำด้วยเอ็นหรือสายไหม สายต่ำสุดจะทำด้วยลวดทองเหลืองเรียกว่าสายลวด ขึงจากหลักตอนหัวผ่านโต๊ะและนม ไปถึงยอง แล้วพันกับลูกบิดสายละลูก มีนมตั้งเรียงลำดับบนหลัง 11 นม สำหรับกดสายให้แตะเป็นเสียงสูงต่ำตามต้องการ การดีดต้องใช้ไม้ดีดที่ทำด้วยงาช้างหรือกระดูกสัตว์ เหลาเป็นกลม เรียวแหลม ผูกพันติดกับนิ้วชี้มือขวา ดีดปัดสายไปมา ส่วนมือซ้ายใช้กดสายตรงสันนมต่างๆตามต้องการ ซึ่งเครื่องดนตรีไทยประเภทดีดนั้นมีไม่มากครับ ในปัจจุบันนิยมใช้บรรเลงก็คือจะเข้ แต่เป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ สามารถบรรเลงให้ความรู้สึกสบายๆ นุ่มนวล หนักแน่น พลิ้วไหว และสนุกสนาน เรียกว่าครบเครื่องในชิ้นเดียวเลยครับ ซึ่งการฝึกหัดดีดจะเข้นั้น เป็นที่รู้กันในวงการดนตรีไทยว่า เป็นเครื่องดนตรีที่ต้องใช้ความพยายามในการฝึกสูงมาก เพราะเมื่อฝึกแรกๆนั้น นิ้วของผู้ฝึกจะเกิดความเจ็บปวดจากการที่มัดไม้ดีดและการกดสายเป็นอย่างมาก ต้องใช้เวลาสักพักจนกว่าร่างกายจะปรับตัวได้ แต่ผลที่ได้ก็คุ้มค่าครับ ผมยังจำได้เลยครับ ตอนที่ฝึกดีดจะเข้แรกๆนั้น เจ็บนิ้วจนน้ำตาแทบไหลเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างสำหรับเครื่องดนตรีไทยที่ผ่านมา 3 ประเภทแล้ว และประเภทสุดท้ายจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ